กินนู่น
ดีใจครับ
นี่แหละโอ้ยนั่นตัวหนึ่ง
วายวายวุ้ยซีเอากุ้มค่าเลยห้อง
สีแล้วหวยนี่
กุ้มค่าโอ้
บ่หูจักดอกมาโดนหรือบ่
อืมน่าเลยแต่
คนกินนู่นอีกแล้วพี่น้อง
จับเบิดเลยโว้ย
ยายสมคือเก่าเหรอฮอตะลงจากรถปั๊บ
จับเบิดเลยคู่
คนสองหลุม
มันยังไก่คู่ได้ก้อยเด้อ
นี่ แล้วบางนี่พี่น้อง
เนาะ
ขนาดเพิ่นว่าคนมาแล้วเด้นี่ ได้แล้วเด้
เอ้ยจับเบิดแล้วเนี่ย
โอ้ยนั่น ฮอตะลงรถพี่น้องนี่จอดรถไปนี่นี่ จอดรถปั๊บ อืม แต่ว่ามือนี่ได้ยินข่าวว่าคนมาหลายหลายเด้พี่น้อง
เป็นมีอยู่บนนี่คือบ่มีสวย บ่ดอกคือคู่
มันเป็นมันเป็นหนึ่งต้น
บ่ต้น
ก้นเลยบ่
เขาบ่ทันขุดตัวนี้เลยกวนเบิ่งนี่คู่
อืม
เขาบ่ทันขุดเลยจะกวนเบิ่ง
นี่ปลา
คุณละไปคุณละเฮา
อันนี้เป็นปลาชุมชน
เขาบ่ทันขุดเลยจะกวนเบิ่ง
หากินได้เด้อพี่น้อง
ลูกค้ำอันมันเก่าลูกจะขุดเลยเด้ออย่าไปเรียกเลย
ปลานี่เขาเจ้า หาอยู่หากินได้
อย่าไปเรียกอย่าไปเรียกขุดเลย โอ้ยบ่คือดอกคู่ บ่คือดอกขอหน่อยเป็น
พวกหน่อยก็อยู่คือเก่าเด้
บ่มันมีหอดกล้วยไหม นั่นนั่นนั่น
บ่มีเฮาก็ไปต่อ ที่ชุมชนพี่น้อง
บ่มีบ่เลย โอ้ยบ่มีดอกคู่ บ่มีบ่มีมันก็แข็งเนาะ มันก็แข็ง
แต่ว่าฝนบ่ตกมันเหรอโอ้ยไม่หยังน่ะโอ้ยบ่แม่น
เนาะตักตักลูกไป อันนี้มาหยังก็พี่
ตะกี้เฮากลอยู่หั่นกัน
มาหยังพี่ พี่มันคนมาสู้ฮะ
นี่แม่นบ่นี่ นี่แม่นบ่ มากลของเก่าเขาเจ้า
คนเจ้าเราเนาะคู่เนาะ
จ้ะ
โอ้ย โอ้ย
กินนู่นปลาที่อันนั้น
โอ้ย ลงมาได้คู่ลงมาได้
มันหากใหม่
นั่นอือลงมาได้บ่มีหมูลงเลย
เมื่อนี้เฮากับมา หาคนพี่น้อง นี่นะนี่
โอ้ยเขาขุดโอ้ยเขาขุดเลยคู่
ยายเหลียว
โอ้ยเขาขุดเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เฮากระถมไว้
ไปลงมา
นี่เป็นจังไดนี่
คู่เย็นไงเด้อ
นี่ดิ
ไม่เป็นไรเฮ้ยมันบ่โอ้ยบ่คือกับเสียงสิเนาะเนี่ยเนี่ยลงก็บ่ได้กู
คนคือกลคักเถอะคุ้มนี่เนาะ
เนี่ย อืม
คุ้มบักไง
ลงบ่ได้กูลงบ่ได้
อืม โอ้อันนี้ก็จะบ่ถมนี่ต้นบักอันนี้ดอกบักหวดขาเด้อพี่น้อง
เขาบ่ถึง
บักหวดขา
เขาบ่ถึงนี่เฮา
นี่บ่นั่นเด้ นั่นเด้
ในหูละตัวก็เอาเนาะคู่เฮาเนาะ
จ้ะนี่สองตัวพี่น้อง
ในหูละตัวก็เอา
เออสองตัว กินนู่น นานี่ก็กินนู่นกำลังหลายพี่น้อง
ละตัวก็เอา
ที่ตลาดก็หลายคือกัน กินนู่น พอเก่าเจ้าเออใส่ใบไม้บ่
เอาไปไม้ใส่ให้มัน เอาไม้ใส่ให้มันมันจะค่อยสิอยู่แต่มันสิกินได้เยอะ
ใส่ใบไม้ลงไปพี่น้อง มันมักแบบธรรมชาติเนาะ
โอ้ยจะมันเข้ากลนครับเนาะ มือมันมาผู้เดียวคู่เอ้ยจะมันได้หลายค่ะ
มือใด
มือนั่น ลุ้นแล้วล่ะ
หลังจากเฮาหลังจากเฮามาบ่
มาผู้ มาผู้เดียวบ่เคยเดียวบ่ไปใส่นี่มีเอาแต่อยู่มือเดียวนี่
หลังจากเฮามาแล้วบ่
เออเออจะมันจะมันให้คู่เห็นค่ะจะมันซ้อน น้องมึงกันนะ มาผู้เดียวโอ้ยจะมันซ้อนก็ยังว่าไป
บ่บ่ต้องเป็นขวยเป็นหยังเฮาคนไปเรื่อยๆได้เลยเนาะ
เอาไปสู่ว่องสู่อีหนอกิน
บ่โอ้นั่นตัวนึง แม่นบ่ นั่นแม่นนั่นแม่นอีหลีตัว
เงียนจริงๆ โอ้
ตัว วิถีอีสานพี่น้องหาอยู่หากิน ประมาณนี้แหละ
เอ้ย
บ่มีเบียกเนาะช่วงนี้เนาะ
โอ้ยคู่เอ้ยยังในเดียว
เฮ็ดอีหยัง
ซับมันตัวนั้น
อุ้ยล่ะ พี่น้องตัวบักใหญ่
ว่ามันบ่มีเนาะ
จ้ะอันนี้ตัวใหญ่
หาเอ้ย ซับก่อน
อืม
โอ้ยถ้าซับ
มีอีกบ่
ซับอีกแล้วคู่ตัวน้อย้
โอ อืม
เนี่ย
อืม
โอ้ย
พี่น้อง
ซับคู่เอ้ย มันกวนมันกับบ่มีไอเด่นบ่ได้ลำบาก บ่ได้ลำบากหมู่กล บ่หมู่กลเนี่ย กลแต่คุ้มเก่าซื่อๆ
ดินกับบ่แกนเนาะ
อืมดึงกับบ่แกนคู่
ได้กงเก่งเก่งพี่น้อง ขวยนี่ขวยแท้เนาะนี่เนาะ นี่ขวยเลยพี่น้อง
หัวเดียวแต่ว่าตัวน้อย
อืมขวยเลย
น้อยเด้คู่ น้อยน้อยน้อย หาใหญ่บ่มี
ขวยนี่มีขวยพี่น้อง
อืม เอาไปใส่ละ เอาไปใส่คู่คือพอเห็น
มันนั่น มันเป็น
โอ้ยมันก็พอเห็นแล้วเนาะแกนปั่นตรงนี้ นี่มันเสียลง
ลงเลิก
มันหมุนบ่ได้คือคู่แกนปั่น แกนกระดอกกระเดียเนาะคู่เนาะ คุณน่ะมึงเนี่ยมันก็ของบ่ได้ เนี่ย
มันสร้างหมุนเก่งแต่หึ
เนี่ย เนี่ยคู่ คุดกับพวกเขา
ว่านั่นเด้ นั่นเด้
คุดกับพวกเขา
โอ้ย นี่เฉยพี่น้อง
คุดกับพวกเขาคู่คุดกับพวกเขา
กล้วยนี่มีสองตัว
ใครตัวมันมา ไอ้ตอนว่าจะเป็นดีใจได้ มากับคู่จะมันดีใจครับ
มีเฉย นั่นแหละโอ้ยนั่นตัวหนึ่ง
วายวายวุ้ยซีเอากุ้มค่าเลยห้อง
สีแล้วกล้วยนี่
กุ้มค่ากุ้มค่า
ตัวใหญ่พอ
กุ้มค่ากุ้มค่าดิซี
ฟังนี่บ่กลนบ่
ได้ที่ นี่อยู่บนเขากุน
โอ้ยกลนกล
คู่จะไปโอ้ยเป็นมันเจ้าว่ารถ ยายอยากเอาไปให้ทำไม่ตัว ยายโกงโอ้ยอันนี้เรียกกูจะเป็นบ้าบ่เฮ็ดจังได๋คู่เพิ่นจะไปกินแนวจังซี่ซั่นน่ะ
<laughs>
มักอำกินกินกินคู่กินมึงอย่าเว้าว่าซั่นเว้ย เพิ่นนั่น เพิ่นนั่นซื่อๆได้เพิ่นกินน้ำนั่นโลด เฮ้ยอยากเอาไปให้อยู่ซั่นมาขุดเหมือนเอาไปให้แม่ว่องกับอีหนอ ได้คือหยังนี่ บ่แม่นคู่บ่แม่น
มันมีอยู่เรื่อยๆเนาะ
บ่แม่นโอ้ยโอ้ย คู่มันขุดบ่ได้
เสียมคือเข่าดีแต่เสียม
มึงเสียนั่นมึงดู มันมันลงบ่ได้ คู่เห็นบ่มันลงบ่ได้ นั่น นั่นคู่บ่แม่นบ่ได้บ่ได้ ลงบ่ได้ โอ้ยบ่ บ่คือดอกคู่
ต้องตานขึ้นมาหลายๆสนามันสับ อืม
มันมีเขาขวดขึ้นมามันก็มีโลดเด้บ่ได้ง่าย ง่ายที่หยังนี่คู่เอ้ย
อันนี้บ่มีเนาะ มันบ่มีกระถมใบขึ้นมา
บ่ได้
แล้วก็ไปต่อ เป็นไดน่ะมีได้บ่เจ้า
โอ้ยโอ้ยคู่ลงบ่ได้เลย ลงบ่ได้เลยคู่ลงบ่ได้นี่
พ่อจักโตบ่
โอ้ยลงบ่ได้คู่ลงบ่ได้
เออ เบิ่งน่ะนี่กันใส่
นั่น
เออตัวซ้ำนี่ละเอา
นั่นดู
เจ้าก็ได้คือกันตัว นี่ โอ้ได้กันพ่อสิบตัวแล้วพี่น้อง
โอ้
อืม
นี่อยู่ไหนเนาะ
อืม
บาดเบิดเหรอยาย
มันตัวน้อยเนาะ
เออ
อืม
กินกัน ว่าแต่จำก็ลงบ่ได้ ตัวเฮาบ่บ่อื่นมันมันอยู่แต่นี่เนาะ
ฮะ
ตัวเฮาสนุก มื้ออื่นบ่ไปสนุกมา มาแต่นี่
เฮาเคยมาได้เด้
ว่างอยู่กัน
คุณ
น้องหาบ่หมองไว้อยู่กันน่ะ รำมาโอ้ยจะเป็นคนเยอะใจอยู่ว่าซั่น บ้านพามาเต็มที่เพราะซั่นว่า โอ้ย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 
เขาเจ้าเมื่อละบ่
มึงไหนสิไปกินละบาดนี้
โอ้ยยอดโมง เนาะ
หือ
มันต้นโมงบ่นี่ มันไทยเฮาบ่นไปเบิ่งกันเด้อ ไปเบิ่งกันเด้ออย่ากงเดี๋ยวไปเบิ่ง
อืมอืม เยอะเลย
เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง พาไปเบิ่งทีมงานเฮาเป็นจังไดหมานบ่ แห้งแห้ง เฮาก็ฮอตมาได้ สักครู่ เป็นจังได
บ่เห็น
ใจกันนะ
ต้นเห็นตัวหนึ่งอยู่
โอ้บ่หมานเนาะมือนี่เนาะ
บ่มีบ่หม
ยายเหลียวเด้
เอ้า
แม่นไผนั่นแม่นยายเหลียวบ่
บ่ บ่เห็นคือกัน
ไปเบิ่งเพิ่นกันนะ ได้บ่
ไม่ยังหรอ
ฮะ ได้บ่
บ่ว่าท่านได้
ป้าดโธ่
ไปบ้านยายสอนเขาเพิ่งเพิ่ง
เออ
ใช่อ่ะ
ใส่ละแนวใด
เออ
บ่ฮู้จักดอกมาโดนแล้วบ่
หืมน่าลงตัว อยู่บ้านไหน
เออ อยู่ นี่ละจ้า
น้องบัง
จ้า
น้องบังที่ยังค่ำ
อยู่ ย่าอยู่บ้านใด
ข้าที่ไหน
ตาจิดาอยู่บ้านนาแพง เพิ่นได้เติบหนึงอะได้คำ
โอ้ยใช่ไม่ไง น้ำไผ่ น้ำไผ่
บ่ฮู้จักดอกได้บ้านนาแพง
บ่มันได้ค่ำบ่
แม่น
ถ้าค่ำเลย
คำอันโอ้ยยายบ่จักดอก
ค่ำแม่ค่ำมันมามาหรอเป็นบ่
เออเพิ่นบ่มาดอกว่ามันคำผงบ่
อืม วันก็มาโน่หรอกโน่นี่
อืม อืมคำไม้
อืม
เอาก้นเบิ่งกันหาเฮ็ดจังได
คนมามีมันมามีคนคนเขาก็ได้เขาก็มา
๋ อ๋อมาจักเที่ยวแล้ว
อืมเขาเจ้ามากคนจะหลังเนาะ
ติ
หมู่ใส่หลานว่ามัน ว่ามันพวกใหญ่จับบ่แม่น
มาหลายคนอยู่บ่โอ้มากับพวกยายซับบ่
หลาย อืม
อ๋อ มามาจากคน
เอายากง ไอ้ยากง
ปุ่นยายกงกำลังกลอยู่พุ่น
โอ้ยยากง
<laughs>
ยาก
คนอยู่บ้านท่าสุดาพี่น้อง
ง โอ้ย โอ้ย
ใบตองแห้งโอ้
เข้ามาบอกเข้ามาคนบอก เข้ามานั่งไหนคนไหนโอ้ยมารถเมาบอกว่า โอ้ยเขางาน ไปมาคนอยู่บ่ มาเลยบ่ หัวมาอยู่มาเศร้าคน มาเที่ยนึงนี่ละเที่ยที่สอง ไม่ยากงบ่
จ้า
ยากงบ่มียาคนเมีย ไปมาหาโก้มาหาย่ำมา
มาพอกันหากินพอกันพี่น้อง
อืม
โอ้ เอาเมียพ่อยังพ่องบ่
เออมาส่งว่าไง
โอ้ แสดงว่าเคยเห็นกันเนี่ยบ่จักจำกันบ่ได้เนาะ คำนั่นนี่ก่อนนั่นคือบ่เบิ่ง
บ่มีเขาเจ้าคนอยู่แล้วมาหลายคนเลย
อืม
บ่มีบางคนดอก เอามาใช่ไหมใส่มาใช่ไหมใส่ก็มาเอง